สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนร่วมบรรจุกระสอบทรายทำคันป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เกษตรวันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดร้อยตำรวจเอกดนุพลพันธ์สวัสดิ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดนายอำเภอเสลภูมิและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมให้กำลังใจประชาชนที่นำทรายบรรจุถุงทำแนวกั้นน้ำบริเวณบ้านคุ้งสะอาดตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิโดยมีกำลังพลจากเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมให้การช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้จากนั้นลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมให้กำลังใจมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมบริเวณจุดศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านธงธานีตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีโดยมอบถุงยางชีพให้ผู้ประสบภัยที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงจำนวนสิบชุด นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าปีนี้มีปริมาณน้ำฝนเยอะเนื่องจากฝนตกตลอดทั้งปีจึงขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันในการป้องกันอุทกภัยซึ่งในขณะนี้จังหวัดร้อยเอ็ดของเราทั้งในส่วนของฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนทางอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ได้เข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องทุกคนอย่างเต็มที่ด้านสาธารณสุขต่างๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าให้การช่วยเหลือในด้านการบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บที่มากับน้ำขอขอบคุณส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ให้ความช่วยเหลือและเป็นจิตอาสาขอบคุณประชาชนที่ช่วยกันกรอกกระสอบทรายทำแนวป้องกันน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในภายในพื้นที่ของหมู่บ้านและคาดว่าจะเผชิญกับปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้อีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันสถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นและผ่านพ้นวิกฤตร่วมกันไปด้วยดี ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำเรื่องการให้ความช่วยเหลือและสำรวจความต้องการของประชาชนให้ครอบคลุมเพื่อจะได้ให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีพร้อมทั้งฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลบุตรหลานห้ามไม่ให้เล่นน้ำโดยเด็ดขาดและสั่งการให้แต่ละหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องบูรณาการให้ความช่วยเหลือประชาชนเป็นการเร่งด่วนทั้งการขนย้ายอพยพเร่งระบายน้ำและการมอบสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนรวมถึงจัดให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบสถานการณ์อุทกภัยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายประชาชนไปในสถานที่ที่ปลอดภัยจัดที่พักพิงชั่วคราวและสนับสนุนถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ที่จำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นต่อไป
นะครับ ตักขัวตักไส้อยู่นะครับพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ดอกธรรมชาติหยุดมันก็หยุดบ่ได้เขาก็มีอย่างเดียวให้กำลังใจครับไม่ว่าจะเป็น พระเอกตัวจริงของเราโดยการบัญชาของท่านผู้ว่านั่นก็คือ นะครับป้องกันน้ำเครื่องไม้เครื่องมือมีเหือพร้อม นะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมาเบิด ตำรวจผู้
ป้องกันทำแนวป้องกัน น้ำท่วมนะครับ ซึ่ง ในการดูแลพี่น้องเต็มที่นะครับส่วนอื่นสมทบมาด้วยนะครับปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะ ในเขื่อนน้ำเต็ม
แปลงจากความทุกข์ตรงนั้นมาเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มก็สัมพันธ์จังหวัดทางหน่วยงานทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นมณฑลทหารบก ไหม บ่เจ็บแอวบอกกอกระสอบ ป่าฝนแลมันแม่นอยู่บ่ดีบ่ พี่วามท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา ขอบคุณท่านผู้ว่า
หนึ่งนะครับในช่วงนี้ใครมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องอะไรก็จิตอาสามาช่วยกันสารพัดนะครับก็พยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนเต็มที่นะครับสามารถที่จะพักอาศัยได้นะครับก็ ให้พวกเราเดี๋ยวรอน้ำสักพักหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ากี่วันต้นน้ำแถวขอนแก่นแถวสารคามเขาเขาก็เริ่มลดระดับลงแล้วถ้าไม่มีที่การเกษตรได้เป็นแนวยาวมากเลยทำกันโอ้ย ประสบความสำเร็จยังกั้นน้ำไว้ได้อยู่นะครับ
หลายหลายหน่วยงานก็ได้ออกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจนะครับกำลังใจนะครับแม้ไม่มีเงินช่วยได้ก็คือให้กำลังใจกันนะครับเพื่อช่วยให้
ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรำลึกถึงพระคุณอุทิศส่วนกุศลให้กับข้าราชการตำรวจผู้ทำคุณประโยชน์ที่ล่วงลับไปแล้ว วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัดประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนายรุ่งโรจน์ดีพร้อมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจแม่บ้านตำรวจและอดีตผู้บังคับบัญชาเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธี ด้วยวันตำรวจของไทยตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเนื่องจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นวันประกาศรวมกรมพลตระเวนกับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมตำรวจโดยมีการประกอบพิธีในวันตำรวจอย่างเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งขณะนั้นพลตำรวจเอกหลวงชาติตระการโกศลเป็นอธิบดีกรมตำรวจและต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พลตำรวจเอก เผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นได้จัดให้มีพิธีเดินสวนสนามและปฏิบัติต่อเนื่องมาจนถึงพศสองพันห้าร้อย หลังจากนั้นได้รับการจัดพิธีเดินสวนสนามที่เป็นการรวมทุกหน่วยของตำรวจประกอบแต่พิธีทางศาสนาและกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพียงอย่างเดียวกระทั่งปี สองพันห้า ร้อยหกสิบ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงวันตำรวจไทยเป็นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมและถือเอาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจ ซึ่งในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดงานวันตำรวจทุกวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีโดยจัดพิธีทางศาสนาพิธีถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีถวายคำสัตย์ปฏิญาณตนและอุดมคติตำรวจเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์และการเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีอ่านสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิธีมอบประกาศเกียรติคุณข้าราชการตำรวจดีเด่นและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อระลึกถึงพระคุณและอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ก่อตั้งกิจการตำรวจข้าราชการตำรวจพร้อมทั้งผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกิจการตำรวจที่ได้ล่วงลับไปแล้วทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดยังได้มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการระลึกถึงผู้ก่อตั้งกิจการตำรวจแสดงออกถึงความจงรักภักดีและยึดมั่นต่ออุดมการณ์ของการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังอิตายะติเยโกอัตเมเตกินาปิชาปริชัญญา
อันอามเวรมณีสิกขาปะทังสมา
สันตุปัตตวานาโมการานุภาเวนะสุวัติโหเจนะสุวัติโหโต เมตัญจะสัพพโลกัสสมิง
ครัง
ตังเตตันตรังนิสินโนวาสยานุวายามทัสสมิ
ระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
อามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
คัจฉามิโยติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินัสโมนเวสติอิยัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง
ติสินติยามสัพพทุกขาวินาศา พุทธมังคลัง วิยา วินาสายามปาริตา
ตานิโกติงพุทธมานาอิยัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับสำหรับท่านพระครูกุมล บุญโกศลนะครับเจ้าอาวาสวัด วิมล แล้วก็ ขอบคุณ ท่าน
ลำดับต่อไป
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
กโนสุโมโตจะสุเยทังกัมมจาริมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินัง
ใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บูรณาการร่วมกันของส่วนราชการต่างๆนะครับ
กลุ่มจิตอาสาองค์กรทำดี ดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ร่วมกับกู้ภัยทางหลวงร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม บ้านเปลือยตาล ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกา ร้อยเอ็ดทำดี กลุ่มจิตอาสา เครือข่ายสนับสนุนงานมูลนิธิ องค์กรทำดี ดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ร่วมกับกู้ภัยทางหลวงร้อยเอ็ดลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย บ้านเปลือยตาล ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำเข้าท่วมบ้านเรือน เดือดร้อนกว่า สองร้อย ครัวเรือน ระดับน้ำสูง สองจุดห้า ถึง สาม เมตร หลังได้รับการประสานร้องขอความช่วยเหลือทางทีมงานร้อยเอ็ดทำดี ได้ระดมรับบริจาคข้าวสาร อาหาร ยารักษาโรค จากเพื่อนๆกลุ่มสมาชิกร้อยเอ็ดทำดี รวบรวมสิ่งของมาบรรจุถุงยางชีพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด และมอบเรือให้ชาวบ้านใช้สัญจรจำนวนสี่ลำในเบื้องต้นโดยมีตัวแทนชาวบ้านมารับถุงยางชีพด้วยความดีใจ และยังมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบยังคงอาศัยอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมา ทางทีมงานจึงต้องพายเรือเข้าไปมอบถุงยางชีพให้ถึงมือผู้เดือดร้อน หลังจากนั้นได้เดินทางไปยังบ้านแก่งคา ซึ่งน้ำได้ท่วมทางเข้าออกหมู่บ้าน ต้องใช้เรือสัญจรมาขึ้นฝั่งริมพนังและจอดรถนำสัตว์เลี้ยงมาไว้ที่สูงหลังจากนั้นได้เดินทางไปยังบ้านแก่งคา ซึ่งน้ำได้ท่วมทางเข้าออกหมู่บ้าน ต้องใช้เรือสัญจรมาขึ้นฝั่งริมพนังและจอดรถ นำสัตว์เลี้ยงมาไว้ที่สูง ได้มอบถุงยางชีพ สี่สิบ ชุด พร้อมน้ำดื่ม สิบ แพ็ค ไว้ที่ศูนย์อพยพเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น
มันจะเรียกว่าบอเรื่องแม่หรอ โอ้ยเปื้อนหมดเนี่ย แม่พ่อแม่แม่มันจะขึ้น มันจะไปเกาะขางเกงอยู่ โอ้มันเซ็กซี่นะเนี่ย เออ เอาไปใกล้คน เดี๋ยวทำดีคนมาซอย เอาขอบคุณหลายๆแล้วอยู่ดีไม่แห้งนะสู้สู้
ชุดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลอุ่มเมาอำเภอทวัดบุรีระงับเหตุจากชายคลุ้มคลั่ง ชุดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลอุ่มเมาอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าระงับเหตุการณ์ชายคลุ้มคลั่งอาละวาดใช้อาวุธมีดทำร้ายจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและได้เข้าไปหลบซ่อนภายในบ้านโดยถืออาวุธมีดพระสวมด้ามไม้ยาวประมาณหนึ่งเมตรตลอดเวลาโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทวัดบุรีคุมสถานการณ์อยู่บริเวณหน้าบ้านชุดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลอุ่มเมาได้เจรจาโดยขอให้ผู้คลุ้มคลั่งวางอาวุธและได้ร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยให้ชุดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลอุ่มเมารายนายถาวรทวีบูรณ์ไปดักทางประตูหลังบ้านและชุดเฉพาะกิจรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลอุ่มเมาบางส่วนไปดักประตูหน้าบ้านโดยผู้ใหญ่บ้านอุ่มเมาหมู่หนึ่งนายสมพงษ์วงตาขีเมื่อได้จังหวะตามที่นัดหมายจึงใช้ไม้งามเข้าไปควบคุมชายคลุ้มคลั่งได้สำเร็จจากนั้นจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บประกอบด้วยคุณกิ่งกูลสุรพินถูกชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดฟันเข้าที่หน้าท้องหนึ่งทีปรากฏรอยบาดแผลและเข้าใจว่าจากการวิ่งหนีจนหกล้มทำให้ขาข้างขวาอาจจะหักหรือเคล็ดเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลอุ่มเมานำส่งโรงพยาบาลและชายผู้คลุ้มคลั่งศีรษะแตกจากเหตุชุลมุนที่มีการควบคุมตัว
เอาออกมาอ่า โอเคแล้วหมอดูอ่า อ่า มามามา
ช่วยด้วยนะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไปขึ้นเกิน อ๋อเขาต้องรอดิ เดี๋ยวครับ ครับครับไว้รถเลยครับ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
โอ้ของนี่ใส่งานดีเดียว
ใจเย็นนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรทุกคนมาช่วยฮะทุกคนมาช่วยทุกคนมาช่วย
มีแต่ลูกหลาน
ทุกคนมาช่วยทุกคนมาช่วย
เรา
ไม่เป็นไร เอาหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลดูแลเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กินน้ำเอาน้ำเอาน้ำไม่กิน
น้ำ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 มามาน้ำมา
เร็วน้ำเร็วน้ำไม่ กินน้ำตากินน้ำยัง น้ำไม่กินเหรอน้ำน้ำไม่ร้อนเลยกินน้ำ มีแต่คนรัก
ถ้าพ้นทางไปเราทำงาน
เอาน้ำมาให้แกหน่อยเร็ว
เตะเตะ
มีแต่คนรักนะครับ
ผมหน้า
ลูกหลานมาหาเขา
พี่น้องไว้ทักต้องช่วยครับ ต้องมี
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวรถผู้ชีพมา
ผู้คิด
รักกันมีแต่พี่น้องเขารักกันมาน้องๆหลานๆมา เอาน้ำน้ำแก
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
แกร้อนแกร้อน
ใช่แล้วเลย ถ่ายภาพดีถ่ายนั่นเลยเล่าเลยต้องส่งให้เล่าเลย
เขามีแต่คนรักเห็นไหม ลูกหลานมาช่วยเนี่ยไม่ได้ว่ามาจับมาว่ากันมาด่ากันเนี่ย มาบอกเจ้าหน้าที่เขามารักเขาก็บอกถ้าวางมีดแต่แรกเขาก็ไม่ได้ทำอะไร กัน มีแต่คนรักมีแต่ลูกหลานรักกันนะครับ
มีแต่ผู้หาผู้หอมละเออคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
รักกันรักกัน
รักกัน
หมาเขาทั้งวัน ม้วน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 ปากออกก่อน นี่เลือดเอ้าม้วนปากออก ม้วนออก รักกัน คนไทยด้วยกันรักกันพี่น้องกันเขามาให้กำลังใจ เขามาดูเขาว่าให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจแกเนาะ มีแต่คนเขา เอื้ออารีกันอยู่ด้วยกันรักกัน เห็นไหมเพื่อนเขาก็มา ลูกหลานก็มาช่วยดิ มาช่วยมารักษาช่วยกัน
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ ยุติด้วย ทางชลบชุดเฉพาะกิจชลบพวกผมเนี่ยร่วมกับเจ้าที่ตำรวจของสภ.ธนบุรีฮะได้เข้าไปทำการ ควบคุม ตำรวจอยู่นี่มึงกัดกันอีกเดี๋ยวบอกว่าจับมึง หมากัดกันฮะ ก็ถือว่าเป็นเป็นความร่วมมือระหว่าง ตำรวจแล้วก็ชลบ ตำบลหลุมเมานะครับ รวมถึงพี่น้องชาวบ้านไม่ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปหาว่าชาวบ้านไม่อ่าไปร่วมจับ ชาวบ้านให้กำลังใจชาวบ้านให้กำลังใจฮะ
จรบเลยครับจรบ
ที่ชลบปฏิบัติหน้าที่อยู่นะ แล้วเพื่อนผู้ใหญ่บ้านนะท่านผู้ใหญ่บ้านสมพงษ์นะฮะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งก็เข้าไปร่วมกันกับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะเราเข้าไปร่วมกัน
ทีมงานไม่มีลูกกุญแจมือหมด
ไม่มีไม่มีเลย
เพื่อนกันอย่างนี้นะ
เห็นว่านี่คุยกันก็โอเคใช่ไหมครับ แล้วมีแต่คนเป็นห่วง เขาไม่มีคนมาอาฆาตพยาบาทเราหรอกครับมีแต่คนเป็นห่วง
ถามมึงกูบอกว่าเหม็นมึงมึงลงมาซะ มึงเชื่อมึงไม่เชื่อกูนะ ใช่ไหม
เห็นว่าเห็นไหมใจเย็นๆพอคุยกันก็ใจเย็นด้วย
แกก็บอกมึงอย่างนั้นมึงไม่ต้องให้เขาลงแรงเลยมึงก็ไม่ได้เจ็บ
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
เออไม่ทำอะไรเขาไม่เอาเดินออกมาแล้วก็แล้วไป
เขาก็กลัวเขาก็กลัวตา
เขากลัวมึงดิกูบอกมึงเอามีดมามึงวาง แล้วเป็นไงอ่ะ
โอเค
เอาละเอาละเอาละอย่าพูดอย่าพูดเอาละเอาละ
เอาเป็นว่าผมเข้าใจตา ผมรู้หมดว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ ตื้นลึกหนาบางเราเข้าใจกันใช่ไหมครับเออกับลูกหลานเนี่ยถ้าคุยกันดีๆเราก็โอเคเราก็เข้ากันได้ ไม่เห็นแต่ต้องใช้ความรุนแรงกันเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็กลัวตาก็กลัวเจ้าหน้าที่ ครับ เข้าใจเข้าใจ ครับครับเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจเข้าใจตานะ ใจเย็นใจเย็นไป
อย่างนี้อย่างนี้อย่าอย่าไปอย่างนี้ กล้องกล้อง
โอ้เอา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 เลยครับ
ครับครับครับเข้าใจเข้าใจผม แม่นี่เพื่อนบ้านผมก็รู้หมดว่าตาเป็น
หมวดรู้นั่งนี่หน่อยนั่ง
ไปแล้วใช่ไหมครับ
ไปยังตา
เป็นยังเนาะ
เอาไปยัง
เมียรักกันลูกหลานลูกหลานมาช่วย
รักกันรักกัน
ผมก็นั่งเหมือนกันเลยตาเหนื่อยเหมือนกันอยู่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งนี่แหละครับ
ใช่รถรถของไพศาลมาอยู่แกไปโรงพยาบาล
นั่งตา จะกินว่าเป็นสิ
ยืนก็ได้ เออ ยืนก็ได้เหนื่อยเหนื่อยก็ยืน
ถ้ามันไม่ความผิด
นั่น
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปจับเพราะเราไม่รู้ไงเดี๋ยวยังไงมันต้องได้ไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว ไอ้ ตอนตอนแรกเลยเนี่ยตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยที่ว่ามีเรื่องกันเนี่ย เขาเขามาไล่ฟันเนี่ยช่วงกี่โมงช่วงตอนไหน
สามโมงคือฟันน้องกับพี่ลมนั่น
สามโมงเช้า
ฟันหนูนี่แหละ
เออมานี่มานี่มานี่ เมื่อ เมื่อเมื่อเก้าโมงเช้าเมื่อเช้านี้ฟันเราเหรอ
ฟันหนูหนูวิ่งทันหนูวิ่งไป
ไหนไหน
ที่บ้าน
ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
หนูดูตรงนี้ตรงนี้ทีนี้เขามาฆ่าหมาหนูน่ะเขาจะเอามีตะขอตัดหัวหมาหนูหนูก็เลยบอกว่าทำไมมาเข้าบ้านหนูทำไมมาฆ่าหมาหนูหนูว่าอย่างนี้ มันวิ่งฆ่าหนูเลย วิ่งฆ่าหนูวิ่งไปหลังบ้านเลยถ้างั้นหนูก็ตายผู้เช้าเข้าเข้านี้กับนี่
อืมเมื่อเช้าเก้าโมงเช้าเอามีดไล่ฟันเราครั้งหนึ่งเราวิ่งหนี
ตอนแรกไล่พี่ลมอยู่ข้างข้างหลังบ้านเจ็ดโมงกว่า
อืม
ไล่ป้า
เออ
บ้าน ไอ้ติดไอ้ที่ของไอ้น้องเขาเนี่ย
ครับ
เห็นเห็นเขากำลัง เอาเอามามีดตัดหุ่นตัดไปตัดมาตัดอะไรหลายอย่างก็เลยบอกว่า
โอ้โหมีดฟัน
มีรอยมีรอย
มีรอยให้มีรอยเอามีดฟันท้องเนี่ย เนี่ยเดชะบุญนะครับ เดชะบุญเดี๋ยวไปโรงพยาบาลเลยเนี่ยเอามีดฟันท้องนะฮะใช้มีดฟันท้องเนี่ยแล้วคิดว่าถ้าเกิด
ฟันตรงนี้เลยนะพี่
การการจะฟันหัวแล้วเอาเอา
หัวก็ฟันเอาแขนรับแทน
คือคราวที่แล้วเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่ผมอย่างนั้นอย่างนี้นะคราวที่แล้วลูกชายก็ถือมีดไล่ฟันลูกชายผมอย่างนี้แหละครับ ถามว่าบางคนถามว่าทำไมลูกชายผมจึงต้องใช้อาวุธปืนยิง ไม่ยิงได้ยังไงครับ คนมันหนีตายแล้วมีอาวุธเนี่ยมันต้องยิงป้องกันตัว
ว่าตอนกลางวัน ไปแจ้งความตำรวจก็บอกว่าเจ้าเดียวกันเหรอใช่ เจ้าเดียวกันที่ลูกชายนายกเป็นคนยิงโอ้ไอ้บ้านี่ไอ้ตัวใหญ่ตัวสูงนั่นเหรอ
นั้นเป็นพ่อเขา
อันนี้พ่ออันนี้ครั้งนี้เป็นพ่อ
มีคนเดียวกัน
ถ้าถ้าไม่เจอแบบผมเนี่ยถ้าอากิ่งมีปืนอากิ่งก็ก็ต้องป้องกันตัว
มั่นใจ ฮะผมมั่นใจว่าถ้ากิ่งกูลมีปืนเหมือนลูกผมในวันนั้นกิ่งกูลก็ต้องยิงครับ
ยิง
ถ้าเป็นผมผมก็ต้องยิงครับ
ขวัญเสียเพราะท่านเศร้า
เออเมื่อเช้านะ ไล่เอามีดจะขอไล่ไล่ฟัน
มีดมีดมีดอะไรครับมีดมีดลักษณะไหนครับมีดมีดยาวๆอ่ะนะ
ยาว
ของลูกชายก็ชอบพกมีดชอบพกอย่างนั้นแหละชอบพกอย่างนั้น
ลูกชายก็ก็พกมีด
คิดว่าหนูจะไม่รอดแล้วนะคิดว่าตรงนี้ต้องต้องแบะออก
ถ้าเกิดวันนี้กิ่งกูลตายเนี่ยถามว่าสังคมจะตอบจะจะคุยยังไง จะตอบโจทย์ยังไง
มันฟันมาที่หัวเลยนะหนูมือปิดไว้อย่างนี้แต่ ไม่มีแผลเลย
เออเดชะบุญเนี่ยเขามีของดีปกป้องนะ
ที่ปูน่ะปูจะช่วย
เดินไม่ได้
ไม่ได้เลยเอาเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวน้องนอนราบลงไปแล้วเดี๋ยวยังไงต้องไปโรงพยาบาลนะยังไงต้องไปโรงพยาบาลไม่ไปโรงพยาบาลไม่ได้ครับ ไอ้เรื่องกินอวยกินอะไรของอีสานเนี่ยกินไปเลยไม่เป็นไรแต่เราต้องไปโรงพยาบาลนะให้หมอดูบาดแผลให้ชันสูตรทุกอย่างก่อนนะครับนะ เดี๋ยวยังไงให้รถกู้ชีพมาไปไปโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวจัดการเอง อ๋อเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเก้าโมงเช้า
ต้องต้องเอาไปให้ได้นะพี่หมู
ถ้าไม่ไปมันคุ้มค่าเลย
เพราะว่าบอกหนูกับลูกก็ได้
อยู่แล้ว
กลัวมากเลยวันนี้น่ะ
แม่หนูได้ทำต้นไม้อยู่พอดีเมียเขาร้องบอกว่า มึงจะออกไปไหนมึงจะออกไปทีนี้พวกหนูก็ได้ยินเหมือนกับว่าเขาจะเตือนให้เรารู้มันก็วิ่งลงมาหนูกับลูกสองคนก็รีบวิ่งเข้าในบ้าน วิ่งเข้ามามันก็วิ่งตามมาอีก ทีนี้ลูกหนูช่วยนะมันโยนไม้โยนไม้ใส่เขาน่ะมันก็จะเอามีดฟันลูกหนูน่ะลูกชายกับลูกสาวน่ะนั่นมันช่วยแม่
อืมสวัสดีลูกโอ้หนูเป็นไงบ้างลูกไหน
เอามานี่
ไม่ต้องกลัวลูกนะเดี๋ยวหนูต้อง
เออดีนะดีนะ
อืมมันเราเห็นแม่เราต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหมเขาใช้มีดยังไงลูก
โอ้เห็นทั้งหมู่บ้านเลย
มีดตะขอ แล้วตอนนั้นหนูทำอะไรอยู่ลูก
ว่าจะช่วยครับ
มาช่วยโอ้เดี๋ยวชบุญแล้วแม่เขามีบุญกุศลเยอะเนี่ยทำให้คมมีดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้แต่ก็มีร่องรอยของคมมีดอยู่นะครับ เนื้อขาเดี๋ยวลุงหมูจะต้องเอาแม่หนูไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวแจ้งให้กู้ชีพมามาพาโรงพยาบาลมาแล้วใช่ไหม
ตำรวจแจ้งให้
เออเดี๋ยวแจ้งแจ้งไปเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ
ว่าจะเรียกส่วนตัวสีใจออก
เอากล้องมือถือให้พี่เป็นตัวถ่ายภาพนี่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไปนี่รถนี่รถนี่รถนี่
รับนี่รับนี่รับคนเจ็บก่อน รถกู้ชีพเพิ่งมานะฮะ
รถกู้ชีพเฮ้ยเดี๋ยวไปรับพากิ่งกุลไปส่งที่โรงพยาบาลก่อน
เอากล้องเอากล้องให้พี่เป็นตัวถ่ายภาพนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอากิ่งกุลไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนโอ้มันฟันมีรอยมีดเลยฮะ ฟันนี่เอาเอาถ้าพูดตรงๆก็คือ
อยู่ในบ้านนะ ไปเลยไปเลย ผู้ใหญ่บ้าน
พี่สมพงษ์เป็นไงบ้างดี เอาที่แล้วลูกมานี่พ่อเหรอ
ข้างใน
คุณข้างนะเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่บ้านนะเดี๋ยวพวกเรา ผู้ช่วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เบิ้ลถือไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ